รถสามัญประจำบ้าน แล้วก็ข้างในเนี่ยผมหุ้มหนังให้หมดเลยนะ เก็บสีมาให้ทั้งคันนะครับ แต่ไม่มีชนไม่มีพลิกไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะ เดี๋ยวซื้อใหม่เลยนะครับ ซื้อกันชนใหม่ให้ เกือบทุกหมู่บ้านมีวีโก้นะครับ คือเดิมๆมันจะเป็นสีออกทองๆอ่ะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเป็นต่อออโต้นะครับ ไม่ได้รีวิวรถสวยๆมาหลายวันแล้วนะครับ น่าจะครึ่งเดือนแล้วนะครับ ต้องบอกว่ารถหลายคันที่เป็นต่อออโต้รีวิวไปแล้วก็ขายไปแล้วหลายคันเลย ผมหารถไม่ทันต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หารถมาก็ต้องเก็บงานนะครับ เก็บงานไม่ทันนะฮะ ก็อ่ะมีคันไหนที่เรียกว่าเสร็จก่อนนะครับ หรือว่าพร้อมก่อนมารีวิวให้ชมกันก่อนนะครับ วันนี้มารีวิว Toyota VIGO นะครับ รถพ่อบ้านรถสามัญประจำบ้าน ผมกล้าพูดได้ว่าเกือบทุกหมู่บ้านมีวีโก้นะครับ คือคันนี้นะครับเป็นตัวยกสูงนะครับสี่ประตูเขาเรียกว่า double cab นะครับ สามจุดศูนย์ เป็นตัว E นะครับ เป็นเกรด E เป็นปี สองพันเจ็ด นะครับ ปี สองพันเจ็ด คันนี้คนละคันกับตัว Auto โฟร์ Wheel นะ แต่ก็ต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่าเป็นตัวสีดำเหมือนกันนะครับ แต่ก็เอามาจัดทรงลงล้ออะไรต่างๆนะ สไตล์ผมแหละนะครับ ก็มาเก็บงานเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ ปี ห้าสิบ หลายท่านก็จะเห็นกระจังหน้า เอ้ย มันตัวกระจังหน้า วี เอ็น หรือเปล่า ผมเปลี่ยนนะฮะ <laughs> อัปเกรดนะครับ อยากให้มันเป็นตัวใหม่ ผมว่าหน้ากระจังหน้าตัว วี เอ็น เนี่ยสวย บางทีดูเพลินๆเนี่ยสวยกว่าแชมป์ด้วยนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมชอบ ผมว่ามันเข้ากันดีนะครับ แล้วก็ไฟหน้าอะไรต่างๆ ผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะ อ่ะ ดูตัวรถกันหน่อยนะครับ คันนี้เป็นสีดำ อ่า เป็นสีที่ต้องบอกว่าขัดสีหรือว่าลงเงาอะไรต่างๆฉ่ำสวยเลยนะครับแต่ถ้าคนดูแลไม่ดีเนี่ยนะครับ ก็จะมีริ้วมีรอยอะไรต่างๆบ้าง เพราะฉะนั้นคันนี้ผมจึงเรียนท่านผู้ชมก่อนตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่า อาบน้ำทั้งคัน <laughs> เก็บสีมาให้ทั้งคันนะครับ แต่ไม่มีชนไม่มีพลิกไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดตัวรถกันอีกที แต่เล่าให้ฟังก่อนว่าทำสีทั้งคัน เพราะถ้าไม่ทำก็แน่นอนฮะรถสีดำมันจะมีริ้วรอยอย่างที่บอกไปในหลายๆคลิปนะครับ เนี่ยตัวรถเดิมๆคันนี้ผมเน้นเดิมๆแต่ก็มีแค่อัปเกรดนะฮะไฟนงไฟหน้ากระจังหน้าอะไรต่างๆมาแล้วก็เปลี่ยนล้อใหม่นะครับล้อคันนี้เปลี่ยนเป็น ลายคล้ายๆที่ สามสิบเจ็ด นะครับก็ไปทำสีมาใหม่นะให้มันดู เข้มๆขึ้นแล้วก็คือเดิมๆมันจะเป็นสีออกทองๆอ่ะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับยางเป็น เอ ที Dunlop Grantech นะครับสองห้าเจ็ดสิบ สิบหกนะก็ให้มันดูอ้วนๆขึ้นมาหน่อยให้มันดูเต็มๆนะเวลาที่ขับเวลาที่เราขับไปเนี่ยนะครับมันก็จะดูเหมือนออฟโรดกึ่งๆออฟโรดนิดหนึ่งนะครับแต่ก็เอาว่าไปได้ทุกที่นะครับลุยไปเข้าไร่เข้าสวนอะไรต่างๆก็จะสะดวกกว่ายางที่เป็น เอช ที นะครับเพราะมันจะลื่นนะครับนี่ก็อัปเกรดขึ้นมานะยางปี ยี่สิบเอ็ด นะก็ถือว่าใช้ได้ยาวๆเจ้าของเดิมไม่ค่อยได้ใช้นะครับคันนี้ถือว่ายังดีอยู่ยังสวยอยู่นะประมาณนี้ นะครับตัวรถเดิมๆคลีนๆครับผมไม่ได้ติดเบ้ามือเปิดไม่ได้ติดกันสาดอะไรต่างๆนะครับสไตล์ผมอยู่แล้วนะครับก็เนี่ยขัดสีออกให้มันหมดเลย ยางรีดน้ำกระจกอะไรต่างๆเปลี่ยนมาใหม่หมดเลยนะครับฟิล์มติดของไฮคูมาให้เรียบร้อยนะครับอันนี้แปดสิบนะครับแปดสิบ หกสิบใครที่ชอบมืดๆอ่าครับเย็นๆสบายๆเนี่ยนี่ก็ผมติดมาให้เรียบร้อยนะครับนี่ประมาณนี้นะด้านหลังประมาณนี้นะครับพออัปเกรดกระจังหน้าเป็นตัว วี เอ็น แล้วนะครับสติกเกอร์ก็ต้องเป็นตัวใหม่ด้วยนะครับถ้าเป็นตัวเดิมเขาจะเป็นมีอีกลายหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้เป็นลายของตัวปี สองพันแปด นะ นี่ประมาณนี้ อ่ากันชนท้ายเบิกใหม่นะครับกันชนท้ายผมเบิกให้ใหม่เพราะส่วนใหญ่ที่เจอไอ้นี่หายนะครับนี่หลายท่านที่มี วีโก้แชมป์หรือว่า วีโก้อะไรต่างๆก็จะรู้ว่าตัวเนี้ยพลาสติกครอบมันหายผมมองว่าซื้อมาใส่หรือว่าไปเอาของที่ถอดหรืออะไรต่างๆมาใส่มันก็ไม่เรียบร้อยอ่ะผมซื้อใหม่เลยนะครับซื้อกันชนใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ประมาณนี้นะ อ่าเดิมๆสวยๆนะคันนี้ก็ เน้นเดิมเน้นใช้งานนะครับหลายท่านก็อยากจะมีรถกระบะสี่ประตูยกสูงไว้ไปเที่ยวกับครอบครัวนะเพราะมันอ่าเป็นสี่ประตูเดินทางได้หลายคนแล้วก็ขนของได้ด้วยนะครับอันนี้ก็น่าใช้ บอกราคาเลยดีกว่า <laughs> ผ่านมาสักพักหนึ่งเนี่ยบอกราคาจริงๆจะบอกราคาเนี่ยต้นคลิปแล้วนะมาเล่าราคาให้ฟังก่อนดีกว่านะครับคันนี้ปี สองพันเจ็ด สามจุดศูนย์ เป็นตัว E นะครับสี่ประตูนะครับขับเคลื่อนสองล้อนะเกียร์ธรรมดาคันนี้ขายอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทท่านผู้ชมลองเปรียบเทียบดูนะครับคือก็มีหลายคันที่ถูกกว่านี้ก็มีนะครับหรือบางคันก็อาจจะแพงกว่านี้ก็มีแล้วแต่นะครับแล้วแต่สภาพรถนะแต่ละคันไม่เหมือนกันเหมือนที่ผมบอกว่าผมทุกคันก็เอามาเก็บงานเก็บสีเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อเก็บงานทุกอย่างใส่กันชนใส่ไฟนงไฟหน้า ต่างๆเนี่ยก็เป็นต้นทุนหมดเนาะแล้วก็เก็บงานอะไรต่างๆก็ถือว่าในราคา สองแสน กว่าบาทท่านผู้ชมลองเปรียบเทียบดูนะครับแต่ก่อนแพงมากเลยนะแล้วก็ข้างในเนี่ยผมหุ้มหนังให้หมดเลยนะอ่ะมาดูมาดู เนี่ยนะครับ ผมว่าคือตัว E เนี่ยมันเป็นเกรดรองท็อปนะครับถึงตัวท็อปสมัยก่อนนะสมัยปี ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ภายในก็ไม่ใช่เบาะหนังภายในก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับเบาะผ้าเบาะกำมะหยี่ตัวนี้ผมหุ้มให้หมดเลยนะครับนี่เบาะสี่ตัวนี่หุ้มใหม่เลยนะครับแล้วก็เนี่ยแผงประตูอันนี้ติดก่อนเป็นกำมะหยี่นะแล้วก็เขาเรียกว่ามันเปื้อนๆนะครับเหลืองๆหน่อยนะครับวันนี้ก็หุ้มใหม่แล้วก็ทำเป็นริ้วเป็นลายให้มันดูพรีเมียมขึ้นมาหน่อยนะครับเก็บให้หมดทั้งคันนะครับประมาณนี้นะอันนี้ด้านหลังนะครับอ่ะมาดูด้านหน้าหน่อยนะครับเหมือนกันนะครับด้านหน้าผมก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับเผื่อว่าเอาไปใช้งานนะฮะบางทีหลายท่านก็ไม่ชอบที่เป็นกำมะหยี่เพราะมันเปื้อนเร็วนะครับทำความสะอาดยากหน่อยก็เลยอ่ะหุ้มหนังแต่ไม่ใช่หนังแท้นะก็เป็นหนัง พี วี ซี หนัง พี วี เรานี่เนี่ยนะครับก็ให้ไว้ใช้งานนะครับจะได้นั่งสบายหน่อยเนี่ยเก็บให้หมดแล้วนะครับพวงมาลัยผมก็หุ้มให้ใหม่นะ นี่ <laughs> เพราะว่าผมมองว่า คือมันเป็นยางนะครับถ้าเป็นวีโก้เขาจะเป็นยางแล้วก็มันจะมีแกนอยู่เวลาที่เรานานๆไปมันจะเขาเรียกว่ามันจะคอนๆหน่อยจะเลื่อนๆหน่อยผมหุ้มใหม่ดีกว่านะครับหุ้มใหม่เย็บให้สวยงามนะครับนี่ประมาณนี้คอนโซลคอนโซล อ่าเกะเก็บของนี่ช่องเก็บของต่างๆยังดูสวยงามอยู่นะครับคอนโซลต่างๆก็สวยงามนะครับเลขไมล์นะหนึ่งแสนหกหมื่น สองพันกิโลนะครับ แสนหกนะประมาณนี้ก็ดูสภาพรถแล้วก็ดูเนี่ยผ้าหลังคงหลังคานะครับไม่มีรอยเจิมนะคันนี้ นะดูเลขไมล์ดูตัวรถใส่ก็ถือว่าใช้ได้ คันนี้สวยแหละนะครับ ตามปีนะครับปี สองพันเจ็ด นะก็ถือว่า สิบ กว่าปี สิบเจ็ด ปีสิเนาะนะครับดูแลได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะ มา มาดูกันหน่อย อันนี้ก็ใส่เพิ่มนะจริงๆไม่มีนะครับกระจกมองมุม อ่าเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ เหมือนที่บอกไปว่าผมทำสีทั้งคันแต่รถเดิมๆนะครับอ่ะดูนะฮะนี่เบอร์น้ำยาแอร์ข้างในต้องฝากระโปรงเนี่ยมันต้องเป็นสีด้านๆแบบนี้นะอันนี้คือสีเดิมโรงงานนะครับเพราะว่าถ้าทำสีใหม่ไม่จะทำแต่ข้างนอกนะครับเนี่ย โลโก้นะครับตัวปั๊มนูนตัวนี้ยังอยู่โตโยต้านะครับ ฝากระโปรงก็มีแกะบ้างเพราะว่าอายุรถขนาดนี้นะเนาะนะครับอาจจะมีเคยเคลมสีตรงนี้มาบ้างเหมือนที่ผมทำนี่แหละนะครับก็เลยมีแกะแต่ว่าถามว่ามีชนมีอะไรไหมเนี่ยเหมือนที่พาชมไม่ไม่มีแกะเลยนะครับอ่ะแก้มข้างต่างๆสวยงาม แอล อาร์ นะครับ นี่คันหน้าเลขคันหน้ายังอยู่นะครับอันนี้ คำเตือนต่างๆก็ยังอยู่เป็นภาษาไทย นี่ครบหมดเลยนะครับ ปีศูนย์เจ็ด นี่ประมาณนี้ อ่าเพจศูนย์เจ็ดนะครับ นี่สวยๆคันนี้ผมแจ้งอีกอย่างผมเปลี่ยนเทอร์โบใหม่นะ <laughs> ผมเปลี่ยนเทอร์โบให้นะเพราะว่าคือถ้าท่านที่เคยใช้ VIGO สามพัน นะครับตัว อ่า สามพัน เค ดี นี่แหละนะครับตัวหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าจะเจอปัญหานิดนึงก็คือใช้ไปนานๆหน่อยมันจะหอนนะครับมันจะมีเสียงวีดวีดก็คือใบพัดนะครับใบพัดตัวคีบมันไม่ค่อยเปิดแล้วก็มันจะมีรอยนะครับใบพัดข้างหลังมันก็จะเป็นรอย ซ่อมมันก็ไม่หายเพราะว่าแกนตัวข้างในอ่ะมันมันจะสึกถ้าซ่อมก็ต้องเปลี่ยนชุดซ่อมทั้งหมดผมเลยเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยก็ถือว่าพร้อมใช้งานนะเนาะนะครับคลัตช์ผมเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยคันนี้ช่วงล่างต่างๆเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ เอ๊ะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะโอ้ไม่เห็นนะเนี่ยเนี่ยพวก ปีกนกอะไรต่างๆข้างล่างเนี่ยผมเปลี่ยนให้หมดเลยนะยาง เขาเรียกว่าอะไรยางตัวรองวุ้นรองปีกนกอ่ะต่างๆนะครับคันชักคันส่งเปลี่ยนลูกยางเกือบหมดทุกตัวนะคันนี้นะครับเอาว่าใช้ขับสบายๆนะครับประมาณนี้ เนาะนะครับคือว่า เก็บให้สมบูรณ์นะครับเหมือนที่บอกไปราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทท่านผู้ชมลองพิจารณาดูว่า เหมาะสมหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางคันก็อาจจะถูกกว่านี้ก็มีนะครับแต่เหมือนที่บอกผมซื้อมาจากเจ้าของเดิมเขาเนี่ยก็เหมือนที่บอกก็ไม่ได้ถูกมากหรอกครับเหมือนที่ท่านผู้ชมรู้ก็ซื้อมาจากบ้านทั่วไปเนี่ยเขาก็คงไม่ขายให้ถูกมากหรอก <laughs> จะไปตีราคาเขาถูกมากก็ไม่ได้เราเอามาเก็บเราจะซ่อมไม่ถึงก็ไม่ได้นะครับเก็บรายละเอียดต่างๆพวกนี้ก็เหมือนที่เล่าให้ฟังก็เป็นต้นทุนหมดนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเออ สองแสนสามหมื่นห้าพัน สินะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทท่านผู้ชมลองพิจารณาดูว่าเหมาะสมหรือเปล่านะภาษีปีหกแปดต่อให้เรียบร้อยนะครับอ่ะโอเคพร้อมใช้งานใครที่สนใจนะครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สี่ ใครสนใจโทรมาสอบถามได้เลยวันนี้ผมเป็นต่อลาไปก่อนมีรถอะไรสวยๆเดี๋ยวพามาชมอีกทีวันนี้สวัสดีครับ